หลายคนอาจจะยังเข้าใจผิดว่าแบบมีความเป็นเด็ก มีความเป็นแบบ มีความเอ่อ ทุกคนอาจจะจำจากใส่ชุดสีแดงใช่ไหมคะเออก็หนูโตแล้วนะคะ ก็ฝากทุกคนเปิดใจ แต่ว่าดีใจเสมอที่มีมนั้นยังคงสามารถกลับมาได้อยู่เสมอค่ะ ด้วยความที่เราไม่เคยมีโอกาสได้ลอง แล้วพอบางซีนที่เรามันโหดมากๆ ขนาดนั้นแล้วแบบบางครั้งพลังเราหมดแล้วอะค่ะ แต่ด้วยความที่ตัวซีรีส์เวลาเราถ่ายเราถ่ายกล้องเดียว แล้วกล้องเป็น handheld อย่างเงี้ยค่ะ เราต้อง keep อารมณ์อยู่ตลอดเวลา แล้วแต่ละซีนเราก็จะเป็นการแบบฉุดกระชากลากถูแล้วเป็นการดิ้นรนต่อสู้ในชีวิตแล้วแบบ ชาเพิ่งรู้ว่าเราสามารถมี limit ในการแสดงได้เพิ่มขึ้นได้ได้เห็นว่าเราสามารถทำอะไรได้มากขึ้นรู้ว่าตัวเองได้ทำอะไรได้มากขึ้นจากซีรีส์นี้ก็ขอบคุณที่แบบให้ชาได้รู้ตัวมากขึ้นสำหรับตัวชาเองชาพร้อมที่จะทำงานอย่างเต็มที่อยู่แล้ว แต่อาจจะด้วยวัยที่ยังชาว่าชาก็ยังเด็กอยู่ แต่ว่าชาพยายามทำออกมาให้เต็มที่ในฐานะนักแสดง การแสดงที่ดีไม่จำเป็นว่าต้องถอดหมดนึกออกไหมคะเราเราพยายามทำในส่วนของเราให้ดีที่สุดแล้วทุกคนองค์ประกอบสิ่งทุกๆอย่างจะทำให้ภาพมันออกมาดูดีเอง ซึ่งนั่นก็คือส่วนส่วนหลักที่มีก็คือพี่สันเองแล้วก็พี่เปียแล้วก็ทีมงานทุกๆคนที่ดูอยู่ในฉากนั้นค่ะชาว่ามันได้เห็นมิติหลักของตัวละครคือ point หลักของเรื่องนี้ของชาคือแบบการดิ้นรนเอาชีวิตรอดเพื่อที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำส่วนตัวจริงๆชาตั้งใจและเต็มที่มากๆแล้วแบบพอชายิ่งได้ทำงานกับนักแสดงแล้วก็ทีมงานทุกๆฝ่ายที่เต็มที่อะค่ะชาชาก็ อยากจะทำมันออกมาให้ดีไม่อยากเป็นตัวถ่วงของใครอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอได้เห็นผลตอบรับที่ขนาดทุกคนยังไม่ได้ดูอย่างเงี้ยค่ะก็ชื่นใจแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบในความตั้งใจของทุกคนค่ะเซ็กซี่หน่อยๆด้วยค่ะก็อาจจะเป็น part ที่ไม่เคย แต่ก็เป็นอะไรใหม่ ๆที่เคยลองที่ได้ลองแล้ว ก็ขอบคุณทุกคนที่เปิดเปิดเปิดน้อมรับ แล้วก็เปิดเปิดใจให้กับชาก็ชาพยายามชาตั้งใจทำมากๆ แล้วก็แบบนั่นคือสุดสุดตัวของชาจริงๆค่ะ